สวัสดีค่ะ มาลอยกระทงกับคุณแม่เหรอคะ คุณแม่คะก่อนเข้างานคุณแม่ถ่ายภาพ คิว อาร์ Code นี้ไว้ในมือถือเลยนะคะ
ได้
หากมีเหตุฉุกเฉินอะไรคุณแม่สามารถโทรหาตำรวจได้เลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
เอวาหนูชอบไปไหนเลือกเลยลูก
หนูชอบใบนี้ค่ะ เพราะหนูรู้ว่าแม่ชอบสีชมพูค่ะ
โอ้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูรออยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อนเท่าไหร่คะป้า ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุ๊ยลูกโป่ง
เอวาไปลูกไม่เห็นเหรอคะโอเคโทษนะคะโทษนะคะเมื่อกี้เห็นเด็กตัวเล็กประมาณนี้เดินผ่านไปไหมคะ
อ๋อไม่เห็นค่ะ
ขอบคุณนะคะ อ่ะเอวาอยู่ไหนลูก
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจเอกอดิศรสดชื่นครับ เจ้าหน้าที่ประจำรถ CCOC Mobile จุดรับแจ้งเหตุ มีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
ลูกหายค่ะทำยังไงดีคะ
ครับคุณแม่คุณแม่ใจเย็นนะครับ บอกลักษณะของน้องมาให้ผมหน่อยนะครับ
ชื่อน้องเอวาค่ะสูงหนึ่งร้อยสิบวันนี้ใส่ชุดสีชมพูอายุห้าขวบค่ะ
โอเคครับ คุณแม่ครับ เดี๋ยวผมรบกวนขอรูปน้องนะครับ คุณแม่เดินมาที่รถได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
งั้นเช็ค จี พี เอส เลยครับ และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาได้เลยนะครับ
รับทราบครับ สายตรวจ เอส ที ซี ศูนย์หนึ่ง เข้าพื้นที่ตามหาเด็กพลัดหลง
รับทราบวสี่ตรวจสอบ
ระหว่างนี้นะครับ เอากล้อง เอ ไอ ตามหาได้เลยนะ
ตรงนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ดีครับดีครับ
นายครับ ซี ซี โอ ซี Mobile Cam สาม พบเด็กแล้วครับ
ดีเลย งั้นให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวมาเลยนะ
รับทราบครับ สายตรวจ พี ซี เอ ที ซี ศูนย์สี่
หนูเอวาใช่ไหมครับ พี่เป็นตำรวจนะครับ คุณแม่ให้พี่มาตาม เดี๋ยวเราไปหาคุณแม่กันนะครับ
ขอให้ลุงตำรวจสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สาธุ